สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มเห็ดค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ยอดฮิตของ จังหวัดน่านอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนิยมเดินทางมาเที่ยวกันนะคะ ก็นี่นะคะ วิวสามร้อยหกสิบองศานี่จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือจะเห็นทุ่งนาสีเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีบ้านพักเนี่ยสองประเภท ก็คือที่นี่เนี่ยจะมีบ้านพักที่เป็น ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นทางนู้นนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นด้านห้องพักแบบที่อยู่บนตึกนะคะ แล้วก็ อีกแบบประเภทหนึ่งก็คือบ้านพักที่อยู่ริมหน้าผา ซึ่งถ้าใครได้เห็นหลายๆรีวิวแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่า สวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินตามไปดูกันว่า ห้องพักริมหน้าผาเป็นยังไงกัน อ่า นี่นะคะ ตามเจ้าของเจ้าขบอมาจ้า นี่ค่ะ ค่อนข้างอาจยากนิดนึงนะ อ่ะ ไป ตามกันไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องพักแบบที่บอกนะคะ นี่เลยก็คือสองหลัง ติดกันนะคะ อันนี้คือมีคือมีแค่สองหลัง เพราะฉะนั้นการมาที่นี่ก็คือต้องจองล่วงหน้าค่ะ นี่นะคะ เราไปดูกันทางโน้นว่าเป็นยังไงใช่ไหม บรรยากาศก็จะเห็นพวกริมผาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทุ่งนาคือแบบว่าใครอยากมา slow life ก็มาที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น วิวอย่างนี้เลยนี่บ้านพักเขาจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมองดีๆเห็นไหมคะระเบียงเขาจะอยู่ตรง เอ่อริมผาแบบริมหน้าผาพอดีนะคะ ก็ ลองมาเที่ยวกันค่ะ มาเที่ยวน่าน สนุกดีค่ะ แล้วชีวิตก็ slow life ดี นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องของเขานะคะ แอบมาป๊าบเรามาดูวิวข้างหน้าบ้านเขากันดีกว่า นี่นะคะ ก็ เข้ามาอยู่หน้าห้องเขาแล้วนี่ ก็คือนี่คือหลังสุดท้ายของฟาร์มเห็ด ก็คือนี่เนี่ยค่ะ วิวก็จะประมาณนี้เลยนี่ เหมาะสำหรับขี้เหล้า แต่ว่ากลางคืนไม่แนะนำเพราะว่าแมลงเยอะเยอะมาก นี่นะคะ ก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลย นี่ เป็นทุ่งนานะคะ สีเขียวๆเห็นไหมคะมองไป ทางนู้นนี่นะเออนู้นก็จะเป็น ทางไปศิลาแลงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมว่าศิลาแลงเป็นยังไงนะคะ ก็นี่ค่ะ จะเป็นวิวหน้าบ้านของหลังสุดท้าย ซึ่งจะมองเห็นหลังทางนู้นนะคะ ก็จะดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะจอขบอจะทำให้ดูว่านี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านริมผา นี่นะคะ ท่านมาก็จะได้วิวนี้กันเลยทีเดียวอ่าแต่ ต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่า เต็มค่ะเต็ม อืม นี่นะคะ เห็นปะโอเค ตามนั้นเนาะอืม ตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านเขาแล้วนะคะ เราเดินกันไปดีกว่า ก็จะมี เดี๋ยวจะเดินไปดูห้องพักของเราข้างบน ห้องพักของเราข้างบนก็จะเป็นห้องพักแบบตึกนะคะ ก็จะเป็น ที่เรียกว่า เออ ก็โอเคอะ เรียกว่าสบายๆนะ ถ้าใครอยากไม่อยากลำบากก็ด้านบนดีกว่าค่ะด้านล่างวิวสวย แต่กลางคืนก็แมลงเยอะนิดนึง ก็ ชิลเหมือนกัน แต่ว่าก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เวลามาเที่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่านี่ค่ะ จะเป็นบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะคะ นี่นี่ ตอนนี้เราก็เราจะเดินกลับขึ้นไปบนตึก ซึ่งบนตึกเนี่ยราคาก็จะถูกกว่า แล้วก็จะไม่มีห้องเป็น ไม่มีห้องน้ำแบบ open air นะคะ ก็คือห้องห้องห้องน้ำ open air เนี่ยมันจะ ได้วิวธรรมชาติมากๆนะคะ อุ้ย ตอนนี้เราเจอกับดีเจจุ้ยครับแหมเดี๋ยวเราจะเดินไปหาดีเจจุ้ยกัน นี่ เป็นไงบ้างครับดีเจจุ้ย เป็นไงบ้างครับที่นี่เป็นไงบ้างครับ อ่า
อ่า
สอบถามความรู้สึกนิดนึง
อ่าสวัสดีครับ
นี่ครับ
เอ่อวันนี้ที่นี่ชื่ออะไรนะ
ฟาร์มเห็ดจ้าอืม
อ่า อะไรใช่เหรอ
ใช่สิจ้าฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ด
เออ
เอ่อ FarmHedHomestay ใช่เหรอชื่อที่พักเอาเต็มเต็ม
ฟาร์มเห็ดไม่ใช่เหรออย่าทำอย่างนั้นสิเออ
ฟาร์มเห็ด ครับผม อ่าเป็นเป็นเป็น FarmHedHomestay นะครับผมอยู่ในอำเภอปัว บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับผมที่เราเห็นก็เพราะว่า slow life
อืม
นะครับผมได้ดูทุ่งนานะครับผม นะครับวิวกว้างๆนะ หันไปดูซิ
ดูนี่ไง หันอยู่นี่ไง
อ่า
อ่า
นะครับผม อากาศดีครับวันนี้แต่ว่าอืมไม่มีไม่วันนี้รู้สึก
วันนี้ครึมๆนะ
เช้าเมื่อเช้านี้มีครึ้มนะครับผมมี
เออครึมๆ
ฝนลงเม็ดมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าโอเคครับใน อากาศดี ผมสำหรับคนทำงานในเมืองนะครับผม ได้มาพักผ่อนที่นี่ผมว่าได้สูดอากาศดี สดชื่นดีครับผมแล้วก็บริการสำหรับที่นี่ ดีครับ เอ่อเป็นกันเองเจ้าของน่ารักพนักงานน่ารักนะครับผมคนหน้าเขาน่ารักอยู่แล้วนะครับผม มีครับผมมีเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปอ่าอะไรนะ วัง ศิลาแลงนะครับผมกันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวังศิลาแรงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
ศิลาแลงกัน โอเค ขอบคุณดีเจจุ๊มนะคร
เดี๋ยวไปครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
ับไปเลยครับ นี่นะคะ
ไปไหนอ่ะ
ก็นี่ไงเราก็จะพาไปดูตรงที่เป็นโซนของห้องอาหารของที่นี่กันนะคะ
จะไปไหน
ก็นี่ค่ะ ห้องอาหารของที่นี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นบ้านหลังนี้ อ่า นี่เห็นหลังใหญ่ๆตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็นี่เลย นี่นี่นี่ก็จะเป็น ที่ทานอาหารเช้าของแต่ละคนแล้วก็ อาหารค่ำด้วย ซึ่งที่นี่เนี่ยบริการทั้งอาหารและ เครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มก็จะมีหลายๆอย่างนี่นะคะ ไปเลย นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เครื่องดื่มก็จะมีกาแฟมีอะไรให้ พร้อมสรรพเรียกว่ามาแล้วก็คือยังคงมีความสบายให้อยู่ ไม่ถึงกับลำบากมากนักนี่นะคะ ที่สำคัญ นี่ อันนี้เป็นไฮไลท์ นี่ครับ ขนมปังพี่เขาทำเอง อร่อยมากนิ่มมากผมบอก ดูนะนี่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  อันนี้วางให้กับคนที่มาพักนะคะนี่ เอาละตามไปกันอ่ะ นี่ค่ะ ที่นี่ก็จะแบบอืมเต็มไปด้วย แมกไม้นะคะเขียวๆเลย ตอนนี้เราต้องออกกำลังกายกันหน่อยแล้ว ไป ขึ้นไป บนตึกของเรา ซึ่งทางขึ้นสุดยอดมาก นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูกว้างๆก่อนนี่นี่เป็นอีกโซนหนึ่งที่เป็นบ้านพักของที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดสามหลังนะคะ ก็นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ เรียกว่าใครที่จะมาพักเนี่ย ถ้าอยาก สบายๆบนตึกอ่าสบายๆบนตึกนะ แต่ทางขึ้นเนี่ยก็จะตามนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ คือ ชันนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าโอเค อ่ะ เรียกว่าพอเดินเดินพอได้เดินออกกำลังนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ตามมาเลยจ้ะ เริ่มเหนื่อยเพราะสังขารเริ่มแย่ ระหว่างทางเราก็ได้ยินเสียงตามปุ๊ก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 เพราะตรงนี้เป็นครัวจ้า นี่เลยค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากอ่ะ คือบ่งบอกสังขาร นี่นะคะก็จะเป็นห้องที่ เอ่อเขาจะเป็นบนตึกนะคะ จะประมาณนี้ก็ในห้องก็จะเป็นปกติ แต่เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำกัน ห้องน้ำที่นี่โอเคมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ด้านล่างหรือ ด้านบน เดี๋ยวเผอิญว่าตอนนี้ห้องน้ำเต็มค่ะ รอสักครู่นะคะ นะคะตอนนี้เราจะพามาดูห้องน้ำกัน เพราะว่าตอนนี้ห้องนอนรก นี่นะคะ ห้องน้ำที่นี่ก็จะแบบดีไซน์ธรรมชาติมากดูค่ะ นี่นะคะ ดูไกลๆนะนี่เข้ามานี่ว่าอยู่ในถ้ำนี่ห้องน้ำค่ะ ตอนแรกเข้ามาอ้าวแล้วห้องน้ำอยู่ไหนอะ นี่เลยจ้า เดินเข้ามาทางนี้เข้ามานี่ นี่ โอ้ my god เนี่ย น้ำฟูๆมากนะคะสำหรับใครที่ชอบ แบบ shower ก็จะแบบอืมข้างบนเลยจ้า นี่จ้าเห็นไหมคะ อาบน้ำแบบว่า รู้สึกมันอยู่ในถ้ำมากอะเสียงก้องๆเห็นปะ ประมาณนี้นี่คือห้องน้ำในส่วนของที่เป็นบนตึกนะคะ ส่วนห้องน้ำข้างล่างตอนนี้เต็มอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายให้อีกทีนึงนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวนี่นะคะก็เป็นห้องน้ำในส่วนของห้องที่ติดริมผานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เดินลงมานะคะ ก็ ค่อยๆมี step เดินลงไปอ้าวนี่นะคะ ที่อาบน้ำมี shower สวยงามนะคะ แล้วก็ นี่เป็นที่ ล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อนี่ค่ะ Open Air จากขอบอกนี่นะคะโปรดสังเกตอืมนะคะ ประมาณนี้จ้า ห้องน้ำค่ะ